ช่วงเลือกคุณค่าเลือกคุณภาพเลือกตราข้าวทอง
สวัสดีค่ะ ช่วงเลือกคุณค่าเลือกคุณภาพเลือกตราข้าวทอง เรามีเมนูอร่อยๆมีคุณค่าคัดสรรจากธัญพืชมาฝากเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวแกงกะหรี่ถั่วดำค่ะ ขั้นตอนแรกใส่เนยสดชนิดเค็มลงในกระทะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ ผัดจนกระทั่งหอมหัวใหญ่สุก เติมเนื้ออกไก่ ผัดพอสุก เติมแครอท มันฝรั่ง และถั่วดำคัดพิเศษตราข้าวทองที่ต้มสุกแล้ว ผัดจนเข้ากันดี ใส่เนื้อแอปเปิลขูด และกล้วยหอม ผัดจนส่วนผสมเข้ากัน ใส่น้ำซุปลงในส่วนผสมที่ผัดไว้ รอจนกระทั่งเดือด เติมเครื่องแกงกะหรี่ญี่ปุ่นสำเร็จรูปชนิดเผ็ด เคี่ยวจนส่วนผสมเดือด ปรุงรสด้วยเกลือป่น น้ำตาลทราย และพริกไทยป่น คนจนส่วนผสมเข้ากันดี เคี่ยวจนกระทั่งส่วนผสมงวดลงและมีลักษณะข้น ตักแกงกะหรี่ใส่จานเสิร์ฟ รับประทานคู่กับข้าวหน้าไก่ทอด ตกแต่งด้วยพาสลีย์ เพียงเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ หากคุณผู้ชมอยากจะทำเมนูอร่อยๆและมีคุณค่าแบบนี้ ก็ต้องรู้จักเลือกใช้วัตถุดิบที่มีคุณค่า และที่สำคัญต้องเลือกที่มีคุณภาพ สะอาด ปลอดภัยและได้มาตรฐานอย่างผลิตภัณฑ์ตราข้าวทอง อย่าลืมไปหามาติดครัวกันไว้นะคะ สัปดาห์หน้าเราจะคัดสรรเมนูอะไรมาฝาก มาติดตามชมกันให้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ